เรื่องที่ทำให้เราลำบากใจส่วนใหญ่ไม่พ้น7เรื่องนี้นะครับ เจอที่ไรเซ็งดีนั้น เอาจริงดิ สวัสดีครับ เคยรู้สึกบ้างไหมครับ บางทีชีวิตเราก็ถึงคราวจะต้องลำบากใจบ้างเหมือนกัน ถึงแม้มันจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตหรือว่าเคร่งเครียดอะไรขนาดไหน แต่ก็ทำให้อึดอัดรู้สึกว่าไม่สนุกเอาเสียเลย เหตุการณ์แบบนี้ผมว่าเพื่อนก็คงเคยเจอกันมาบ้าง เรามาแลกเปลี่ยนนะครับว่ามีอะไร เรื่องที่ผมเจอมาบ่อยๆก็ไม่พ้นไปจากอันที่หนึ่ง เวลาเราเจอเพื่อนหรือว่าญาติพี่น้องที่ชีวิตเขามีปัญหา แล้วก็บากหน้ามาขอความช่วยเหลือกับเรา เรื่องของเรื่องก็คือเราดันช่วยอะไรเขาไม่ได้สิครับ เป็นไงฮะ อึดอัดน่าดูเลยไหม ทั้งที่เขาก็ตั้งความหวังว่าเราจะช่วยเขาได้ อันที่สองก็คือเมื่อถึงคราวที่เราจะต้องแบกความหวังของคนที่เรารักไว้ โดยที่รู้ว่าแทบจะไม่มีหวังอะไรกับเขาหรอก ที่สำคัญก็คือไม่สามารถจะบอกตรงๆได้ อันนี้ก็โคตรช้ำเลยนะครับ อันที่สาม เวลาที่คนใกล้ชิดสนิทกันมาขอยืมเงิน โอ้ย เรื่องแบบนี้เป็นปัญหาระดับโลกเลยนะครับ ยิ่งถ้าเป็นการยืมโดยไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ยืมเพื่อไปกินใช้จ่าย หรือว่าไปทำอะไรที่มันลมๆแล้งๆ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าโอกาสได้คืนน้อยมาก ให้ยืมก็สูญเงิน ถ้าไม่ให้ยืมก็เสียเพื่อนเสียญาติ อย่างนี้ลำบากใจไหมครับ รวมไปถึงเมื่อครบกำหนดชดใช้ เวลาเราจะทวงคืนเงินเนี่ย อันเนี้ยไม่ใช่เรื่องสนุกเลยนะฮะ อันที่สี่ อันนี้ก็ลำบากใจเล็กๆครับ นั่นก็คือเวลาที่คนรู้จักกันเขามาขายตรงประเภท ตื้องอขอขายเกรงใจสงสารรำคาญข่มขู่ หรือว่าชวนเราไปเป็นลูกทีมไปทำธุรกิจด้วย ซึ่งโดยที่จริงแล้วเราก็ไม่ได้ต้องการซื้อ หรือว่าจำเป็นจะต้องใช้สินค้านั้น หรือว่าคิดจะไปร่วมธุรกิจด้วย อันที่ห้า เมื่อต้องทำอะไรตามใจคนหมู่มากโดยที่ใจเราไม่เห็นด้วย แต่ก็ขัดไม่ได้ เคยเป็นบ้างไหมครับ เมื่อวันก่อนผมไปเที่ยวกับเพื่อนๆ วางโปรแกรมว่าเราจะไปกัน2วัน1คืน ปรากฏว่าเพื่อนเกิดติดลม และเสียงส่วนใหญ่เขาขอให้อยู่ต่ออีก1วัน ซึ่งเราก็ไม่ได้อยากอยู่ด้วย แต่ขัดไม่ได้ ก็อึดอัดใจไปสิครับ 6 ที่ทำให้เราลำบากใจอีกอันนึงก็คือเวลาที่เราต้องการความเป็นส่วนตัว แต่ทำไม่ได้ มันก็ต้องฝืนใช่ไหมครับ เอาง่ายๆนะฮะ บางคนเนี่ยอยู่ที่โต๊ะทำงาน นึกอยากจะยกเท้ามาพาดบนโต๊ะ ซึ่งเป็นท่าที่เขานั่งสบายผ่อนคลายบ้าง ถ้าเจ้านายอยู่ด้วยก็ไม่กล้าทำนะฮะ และอันที่7 เวลาที่ชีวิตเราไม่มีทางเลือกขาดอิสระเสรีภาพในการที่จะคิดที่จะทำ อยู่ในสภาพโดนมัดมือชกบ้าง โดนบังคับบ้าง แบบเนี้ยไม่อึดอัดไม่ลำบากใจก็ให้มันรู้ไป สมัยเรียนมัธยมเนี่ยเพื่อนผมคนหนึ่งครับ เขาไม่อยากเป็นหมอเหมือนที่พ่อเขาเป็น แต่พ่อก็ปูทางสร้างความหวังใจเป็นหมอให้ได้ ทั้งพาไปติวพาไปคลินิก คนมันไม่ชอบนี่ฮะ ชีวิตมันจะไปสนุกอะไร ก็ทั้ง7เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ฮะชีวิตใครเจอเป็นอันว่าต้องลำบากใจไปสิครับ ที่ผ่านมาถ้าเราเจอแล้วแล้วลำบากใจก็อย่าไปทำกับคนอื่นอีกนะครับเขาจะได้ไม่ต้องลำบากใจเหมือนเรานั่นไง ทุกวันขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต THANK's วรสิทธิ์